สวัสดีครับกลัดแอนพลอยครับคอลเลกชันที่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
14 เทปที่ 1 กับเรา 2 คนครับ คุณปูเป้อลิสานะฮะและผมเอณัฐพงศ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณปูเป้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับกลัดแอนพลอยแน่นอนว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวของพลอยธรรมชาตินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสินค้าที่เตรียมมา
ค่ะ
3 ชิ้นนะครับรวมถึงของสัมมนาคุณเนี่ยมีเรื่องราวหรือว่าใช้พลอย
ค่ะ
ที่แตกต่างกันครับ น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมของสัมมนาคุณกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเทปนี้ครับเราใช้ของสัมมนาคุณเป็นพลอยธรรมชาติสวยๆนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
เม็ดยอดประดับด้วย
นี่เลย
natural amethyst ครับทรง overcut 1.25 กะรัตข้างละ
ค่ะ
1 เม็ดครับ
นี่นะคะ 1.25 นะคะคุณผู้ชม ข้างนี้ 1 เมตร ข้างนี้ 1 เมตรนะคะ
ใช่ครับ รูปทรง overcut หรือว่าทรงวงรีครับ
ค่ะ
รวมน้ำหนัก 2 ข้างเฉพาะพลอยธรรมชาติเม็ดยอดอยู่ที่ 2.5 กะรัตยังไม่หมดครับคุณปูเป้คุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
เราล้อมรอบด้วยเซียมอนที่ให้ประกายเข้าเพชรธรรมชาติตามรอยเม็ดละ 2 สตางค์อีกทั้งหมด 36 เม็ดครับ น้ำหนักรวม
นี่
3.22 กะรัต
ค่ะ 36 เมตรเลยนะคะคุณผู้ชมน้ำหนักรวมก็เยอะนะคะสำหรับต่างหูคู่นี้ค่ะ สีสันเป็นแพลตินัมลุคนะคะ นี่คือของสมนาคุณของเรานะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการเปลี่ยนของสมนาคุณเป็นสีโกลเด้นลุคเราก็ยินดีมากอย่างยิ่งค่ะ
ใช่ครับ ตัวเรือน Sterling Silver ครับ เงินบริสุทธิ์
ค่ะ
92.5% คุณผู้ชมครับ สีม่วงของอเมทิสเนี่ยเราเทียบได้กับดอกไม้ประเภทหนึ่งนะตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามมากสำหรับช่วงหน้าร้อนนะช่วงซัมเมอร์แบบนี้เนี่ยนั่นคือดอกตะแบก
ค่ะ ค่ะ ดอกตะแบกนะคะคุณผู้ชมถ้านึกถึงสีม่วงของอเมทิสไม่ออกก็ให้คุณผู้ชมนึกถึงดอกตะแบกไว้เลยค่ะ
ใช่ครับ จะมีโทนสีเป็นสีม่วงอมแดงครับ
ค่ะ
โดยในล็อตนี้ครับเรานำเข้าจากประเทศบราซิล
ค่ะ
นะอเมทิสเนี่ยมีแหล่งใหญ่ๆอยู่ 2 แหล่งด้วยกัน คือประเทศบราซิลและแอฟริกาครับ
ค่ะ
แอฟริกานี้จะเป็นโทนแบบเข้มๆนะสีที่อมแดงจะน้อยกว่า แต่ว่าถ้ามาจากบราซิลเนี่ยจะมีสีเจือแดงที่เห็นได้ชัดเจนมากกว่าครับ
ค่ะ
ชิ้นนี้เนี่ยเป็นต่างหูปักก้านนะฮะเป็นต่างหู
โอเมก้า
โอเค เป็นต่างหูก้านโอเมก้านะฮะ
ค่ะ ค่ะการโอเมก้านี่ค่ะคุณผู้ชมก็จะสวมใส่ง่ายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแป้นของต่างหูจะหลุดหรือว่าเราจะลืมแป้นต่างหูเลยค่ะ นี่
ปกติแล้วสาวๆเนี่ยกังวลไหมครับเรื่องของแป้น
กังวลค่ะ บางทีสวมใส่ไปแล้วแป้นหลวมเนี่ยก็อาจจะมีการหลุดหายได้บ้าง
อ๋อคือหลุดหายทั้งต่างหูทั้งชิ้นเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นโอเมก้านะคะคุณผู้ชมนี่ไม่หลุดแน่นอนค่ะ
คือผมเห็นคุณแม่ผมนะบางทีใส่ต่างหูเนี่ย แป้นต่างหูเนี่ยถ้าเล็กเกินไปมีโอกาสที่จะตอนใส่เนี่ยหลุด คือตัวแป้นเนี่ยหลุดต้องไปตามเก็บหาด้วยแล้วก็ถึงได้เอามาใส่นะครับแต่ว่าสำหรับต่างหูที่ใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลักษณะของการออกแบบเป็นแบบโอเมก้าเนี่ยจะไม่เจอปัญหานั้น
ใช่ค่ะ
คือใช้ได้อย่างสะดวกมากกว่านะครับไม่ต้องคอยเก็บในเรื่องของแป้นต่างหูด้านหลังครับวันนี้ครับสำหรับชิ้นนี้มูลค่า
ค่ะ
4,200 บาทคุณผู้ชมรับไปฟรีเลยครับเพียงสั่งซื้อสินค้ากับเราในเทปกลัดแอนด์พลอยเฉพาะวันนี้ที่รับชมคอลเลกชันที่14 อยู่นะครับซื้อสินค้าหลัก1ชิ้นครับรับของสมนาคุณฟรีไปเลย1คู่และที่สำคัญคือคุณภาพของสินค้าทั้งสินค้าหลัก
ค่ะ และสินค้าสมนาคุณนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยค่ะเรื่องคุณภาพนี่คุณผู้ชมรับไปแบบว่าจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าแค่สินค้าสมนาคุณนะคะคุณผู้ชมก็ได้รับพลอยธรรมชาติที่เป็นอเมทิสต์ไปแล้วนะคะ
ครับผม ใช่
เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมได้รับชมเป็นสินค้าหลักเนี่ยชื่นชอบแน่นอนค่ะวันนี้เรามาทั้ง
ใช่ครับ
คุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่างที่ทำการผลิตเครื่องประดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของสมนาคุณหรือว่าสินค้าครับเป็นทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นความประณีตในทุกๆสัดส่วนเนี่ยมีอย่างแน่นอนนะครับไม่เหมือนกับเราได้ของสมนาคุณบางอย่างที่บางทีใช้จริงไม่ได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเป็นสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยของสมนาคุณอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มีความไม่ละเอียด
ใช่ค่ะ
ไม่สวยนะครับแต่นี่คือสินค้าที่เราหยิบมาแถมให้เลยนะครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวไปรับชมสินค้าหลัก3ชิ้นกับเรานะครับและถูกใจชิ้นไหนสั่งจองได้ทันทีครับเพราะว่าของสมนาคุณชิ้นเมื่อสักครู่นี้มีจำนวนจำกัดนะครับโดยเฉพาะพลอยที่นำเข้าจากบราซิลล็อตนี้เนี่ยสวยมากๆครับ
แน่นอน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมได้รับความพึงพอใจแน่นอนนะคะแค่สินค้าสมนาคุณเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอสินค้าหลักเนี่ย ตื่นเต้นแน่นอนนี่คือสินค้าหลักของเราวันนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นสีเขียวแบบนี้ค่ะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะนอกจาก Natural Jade Dye นะคะนี่คือหยกนะคะหยกเจดไดที่มีคุณภาพอย่างยิ่งนะคะและนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับค่ะสีของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ ดีไซน์ในยูนิเซ็กนะคะคุณสุภาพบุรุษสวมใส่ได้คุณสุภาพสตรีก็สวมใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับเป็นหยกพม่า
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าเราเรียกชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือหยกเจได
ค่ะ
นะครับสีเขียวเข้มของหยกเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนกับพลอยชนิดอื่นนะถ้าเราเทียบกับพลอยยกตัวอย่างเช่นมรกต
ค่ะ
หรือว่าโครมไดออกไซด์ก็จะมีสีเขียวที่แตกต่างในเรื่องของเฉดแตกต่างกันนะหรือว่าแม้แต่หยกที่เป็นหยกไทยที่เราใช้พลอยประเภท
ค่ะ ใช่ค่ะ
green agate เนี่ยโอเคเขียวเหมือนกันนะครับแล้วก็เนื้อกึ่งโปร่งแสง
ค่ะ
เหมือนกันครับแต่ว่าสีของเขาก็แตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นถ้าชื่นชอบอยากได้หยกที่เป็นหยกพม่าหยกเจไดวันนี้นำมาให้เลือกแล้วนะครับเม็ดยอดเจียลงตัวเรือนแบบรูปทรง
ค่ะ
overcut หลังเต่าครับขัดเงาอย่างดีคุณผู้ชมล้อมรอบด้วยเซียมอนครับให้ประกายเท่าเพชรธรรมชาติอีกน้ำหนักเม็ดละ 1 สตางค์10 เม็ดครับ เมื่อเรารวมน้ำหนักของพลอยทั้งหยกและเซียมอน
ค่ะ และเซลมอน
น้ำหนักอยู่ที่
ค่ะ
7.1 กะรัตครับคุณปูเป้ครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมสวยงามมากจริงๆนะคะสำหรับแหวนวงนี้คุณสุภาพบุรุษใส่ได้เลยค่ะคุณสุภาพสตรีถ้าชื่นชอบก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะคะราคาปกติของสินค้าชิ้นนี้นะคะอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะคุณผู้ชมแต่วันนี้ค่ะคอลเลกชันนี้เราให้คุณผู้ชมไปในราคา 4,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมครับ แบ่งชำระได้ 0% 3 เดือนเดือนละ 1,500 บาทครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
ค่ะ
02 105 4093 ครับ และสามารถรับชมช่อง
ค่ะ
jewelry Channel นะครับ นอกเหนือ จากทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม
ค่ะ
คุณยังสามารถรับชมผ่านเว็บไซต์ www.jwctv และอีกหลากหลายช่องทางครับ ถ้ายังไง จะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับ อยากชมช่องเรามีช่องทางแน่นอนสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งสินค้าได้ที่เบอร์ด้านล่างครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมชิ้นนี้อย่างเดียวไม่พอแน่นอนค่ะเรายังมีสินค้าสมนาคุณไปให้คุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะสั่งจองแหวนหยกเข้ามานะคะคุณผู้ชมจะได้สินค้าชิ้นนี้ไปด้วยเลยค่ะต่างหูพลอยธรรมชาติอเมทิสต์นะคะที่คุณสุภาพสตรีหลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบอย่างยิ่งเลยนี่
นี่คือ
ซื้อ1ได้ถึง2นะคะ
ของสมนาคุณที่ได้เพิ่มไปครับมูลค่าถึง
ค่ะ
4,200 บาทครับ
ค่ะ
โอ้โห แปลว่าซื้อแหวน 4,500 เนี่ยได้ของสมนาคุณมูลค่าถึง 4,200 นะครับ
คุ้มมากสำหรับคอลเลกชันนี้
ใช่แล้วครับ และพลอยที่เห็นอยู่ทั้งสินค้าหลักและของสมนาคุณครับ
ค่ะ
เป็นพลอยธรรมชาติหยกธรรมชาตินะครับ 7 กะรัต 1 เม็ดครับ แล้วก็ได้อเมทิสต์น้ำหนัก 1.25 กะรัตอีก 2 เม็ด คุณได้พลอยถึง 3 เม็ดครับ เม็ดโตๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
โปรแรงมากๆนะครับกับกะรัตแอนด์พลอยวันนี้แล้วก็เป็นพลอยที่ทุกท่านชื่นชอบ
ค่ะและสินค้าทุกชิ้นในคอลเลกชันนะคะคุณผู้ชมรีบสั่งจองกันเข้ามานะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็มีระยะเวลาของโปรโมชั่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบแล้วนะคะรีบตัดสินใจเลยเพราะว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มสุดคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ
ใช่ครับ สำหรับสินค้าหลักเนี่ยผมชอบมาก เพราะว่ารูปทรงการเจียระไนเนี่ยเราบอกว่าเป็นทรง
ใช่
overcut นะครับ แต่ว่าดูดีๆครับ เหลี่ยมที่เขาเจียนะ รูปทรงที่เจียเนี่ย จะเป็น รูปวงรีที่แบบ คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่นะคะ
นะเหมือนสี่เหลี่ยมลบมุมเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นแหวนที่ดีไซน์แบบยูนิเซ็กนะครับ
ค่ะมน
คุณผู้หญิงสวมใส่ได้ คุณผู้ชายสวมใส่ก็ดูแข็งแรงดูเข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับ การประดับเซียมอนด้านข้างเนี่ยปกติแล้วถ้ามีการล้อมเนี่ยเราล้อมแบบ 100% ล้อมรอบเลย
ค่ะ
360 องศานะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับวงนี้ครับเราล้อมเพียงบางส่วน
ใช่เพื่อให้ดีไซน์เก๋ขึ้นมานะคะคุณผู้ชมแล้วไม่ซ้ำใครด้วย
ใช่ครับ ก็น้ำหนักที่ล้อมอยู่เม็ดละ 1 สตางค์นะครับสำหรับเซียมอนบนแหวนหลักครับ ตัวเรือน sterling silver ชุบด้วยทองคำแท้ครับ คือแบบที่เรากำลังนำเสนออยู่
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเลือกสีสันของตัวเรือนได้
ใช่ค่ะ เป็นสี platinum look ก็ได้ golden look ก็ได้นะคะ ไซส์นี่ทำฟรีทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม เลือกเข้ามาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไซส์หรือว่าสีตัวเรือนนะคะ ราคา 4,500 บาท คุณผู้ชมรับทั้งแหวนแล้วก็ต่างหูเป็นสินค้าสมนาคุณไปเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราชมมุมมองด้านซ้ายขวานะครับของสินค้าหลักสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ ด้านซ้ายขวา ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
เดี๋ยว
สินค้าหลัก ด้านซ้ายขวา
สินค้าหลักนะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเอาสินค้าสมนาคุณ
เดี๋ยว ของสมนาคุณผมขอคืนก่อนนะครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ ด้านซ้ายขวา
เห็นไหมครับตัวของก้านแหวนเนี่ยเป็นก้านที่ดูทะมัดทะแมงครับมีความกว้างความแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้าคำนึงถึงในเรื่องของการใช้สอยนะครับที่มีความคงทนเนี่ยถ้าคุณเลือกก้านแหวนที่หนาก็จะสามารถใช้ได้อย่าง
นี่ค่ะ
ยาวนานนะครับไม่ต้องระมัดระวังมากสำหรับท่านที่อาจจะมีกิจกรรม
ค่ะ นี่ Adventure ก็สามารถสวมใส่ได้ค่ะสำหรับแหวนดีไซน์แบบนี้นะคะ
ใช่
มีความแข็งแรงและดูทะมัดทะแมงมากเลยทีเดียวค่ะ นี่
นะครับ นี่คือชิ้นแรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับยังเหลืออีก2ชิ้นครับซึ่งใช้พลอยอีกหลากหลายรูปแบบครับวงแรกเป็นหยกวงที่2หลายท่านอาจจะอุ้ยเป็นหยกหรือเปล่าเพราะว่าในกลัดแอนพลอยบางครั้งเป็นคอนเซปต์ของพลอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแต่ละเทปแต่วันนี้ครับเรานำความหลากหลายมาให้เลือกกันเมื่อสักครู่นี้ได้เลือกหยกพม่าไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาเลือกพลอยธรรมชาติอีกหนึ่งชนิดนะครับที่หนุ่มๆรวมถึงสาวๆชอบมากๆเป็นแหวนยูนิเซ็กซ์ใช่ไหมครับวงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นแหวนยูนิเซ็กนะคะ ทุกคนเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลายๆท่านชื่นชอบนะคะสำหรับอัญมณีที่มีสีสันเป็นโทนสีเข้ม หรือว่าสีดำแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วมีมนต์เสน่ห์และดูน่าค้นหามากเลยทีเดียวค่ะ นี่ เป็นพลอยธรรมชาตินะคะสำหรับวงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็น
วงนี้ครับโอ้โห
Natural Black Spinel นะคะ
หรือว่านิลครับ
นี่ ค่ะ
นิลธรรมชาติครับคุณผู้ชมครับจากจันทบุรีของเราเลยนะฮะเป็นแหล่งที่มีนิลธรรมชาติที่เนื้อเนี่ยดีมากเวลาที่เราเลือกนิลครับลักษณะอย่างหนึ่งของนิลนะนิลเนี่ยมีหลายเกรดถ้าเกรดที่ดีๆเนี่ยเนื้อจะมีความแข็งที่ดีนะครับเช่นเม็ดนี้ครับความแข็งจะอยู่ในระดับ7เต็ม7เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนิลที่ค่อนข้างกร่อนผมใช้คำว่ากร่อนนะครับค่อนข้างกร่อนเนี่ยมีโอกาสที่ความแข็งเนี่ยจะลดน้อยลงไปเหลือ6เหลือ5คือผุและ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าผุได้เลย นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะรู้ได้อย่างไรนะครับดูที่เนื้อของเขาเนี่ยจะดูออกเลยครับว่ามีความแน่นมีความสมานเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้านิลที่มีความแข็งที่ลดลงไปแล้วเนี่ยเนื้อจะดูออกครับว่าเหมือนกับตัวแร่หรือว่าตัวก้อนพลอยของเขาเนี่ยดูเปื่อยๆนะฮะดูเปื่อยๆดูกร่อนลงไป
ค่ะหรือว่ามี ใช่ค่ะ
ผิวของเขาแทนที่จะเงาแบบนี้ครับจะไม่เงาเพราะขัดเงาไม่ได้ความแข็งไม่ถึงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ จะออกด้านๆนิดนึงค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
แต่วันนี้นะคะที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมนะคะสังเกตเห็นนะคะมีความเงางามมากเลยนะคะทุกจุดเลยนี่คุณผู้ชม
ใช่ครับซึ่งเราจะรู้ได้นะครับโดยละเอียดเนี่ยต้องใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อาจจะใช้กล้องในการซูมเข้าไปดู
ค่ะ
เนื้อของพลอยนะครับลำบากพอสมควรครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมที่รับชมช่อง
ค่ะ
jewelry Channel ครับสบายกว่านั้นเพราะว่าเรามีนักอัญมณีศาสตร์หลายท่านคอยคัดพลอยให้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคัดสรร
ถ้า พลอยที่กร่อนลงไปแล้วนะแบบ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อเนี่ยยุ่ยและไม่ดีแล้วเนี่ยเราจะทำการคัดออกให้คุณแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับรวมทั้งคู่ค้าพ่อค้าพลอยที่ ติดต่อกับ Jewelry Channel นะครับ ไม่ได้กินแน่นอนคือพลอยที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยเราไม่ให้ผ่านอยู่แล้วเขาไม่กล้านำมาเสนออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราคัดออกหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเราคัดมาให้คุณผู้ชมแต่ละชิ้นได้รับคุณภาพแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีคุณภาพนะคะเราไม่สามารถหยิบมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันได้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับเม็ดยอดครับ Black Spinel จากจันทบุรีนะครับน้ำหนัก4กะรัตถ้วนครับเจียแบบ
นี่ค่ะ
เป็นหลังเต่านะครับรูปทรงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมป่องๆแบบคูเชียนครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนด้านข้างครับประดับเซียมอนอีกเม็ดละ 0.5 สตางค์40 เม็ดน้ำหนักรวม 4.2 กะรัตครับราคาปกติ 5,900 บาทวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง
ค่ะ
4,500 บาทครับ
ว้าวคุณผู้ชม 4,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับแหวนพลอยธรรมชาติวงนี้นะคะยูนิเซ็กค่ะคุณสุภาพบุรุษสวมใส่ได้คุณสุภาพสตรีสวมใส่ได้นะคะถ้ากำลังมองหาแหวนกันอยู่แล้วก็วงนี้เลยค่ะคุณสุภาพบุรุษดิฉันแนะนำอย่างยิ่งเลย สวยมากจริงๆค่ะสำหรับคอลเลคชันนี้สวยทุกชิ้นเลยนะคะสีสันก็เข้มและการเจียระไนก็แตกต่างออกไปจากคอลเลคชันอื่นนะคะ
ใช่ครับ คือเวลาเราสวมใส่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเป็นคนที่รู้จักเลือก
ค่ะ
นะครับสำหรับแหวนแบบนี้ใส่แล้วดูเข้มแข็งดูทะมัดทะแมงครับ
ค่ะ
หนุ่มๆใส่แน่นอนว่าเข้า 100% อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับสาวๆที่ต้องการแหวน
ค่ะ
ดีไซน์ใส่ได้นานๆคือบางทีคุณใส่แหวนเพชรเนี่ยอาจจะต้องออกงานที่ ใหญ่ๆหน่อยนะแต่ถ้าใส่แหวนพลอยที่สีกลางๆสีค่อนข้างเข้มเนี่ยคุณสามารถใส่ได้ทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ผมเนี่ยนะวันนี้พูดถึง2ทีแล้ว
ค่ะ
ใส่แหวนพ่อเอาแหวนพ่อมาใส่ครับ
ใส่ได้
ใส่ได้
ค่ะ
สบายมากเลยแล้วก็ใส่มากบ่อยกว่าแหวนตัวเองด้วยซ้ำ
สวยกว่าใช่ไหมคะ
ก็สามารถใส่ได้บ่อยเพราะว่าก้านแหวนจะหนาไงครับคุณปูเป้
ใช่ค่ะ แล้วสวมใส่ก็จะรู้สึกสบายนะคะเข้ากับเรียวนิ้วของเราได้ดีเลย
ใช่ครับคือผู้หญิงเนี่ยบางทีไม่ได้ทำแต่งานที่อยู่ในออฟฟิศนะครับหรือว่าอยู่ในช็อปห้างร้านของคุณหรือว่ากิจการงานประจำแต่ว่าอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆเช่นการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่างๆเนี่ยบางทีไม่ได้ระวังเรื่องของการใส่แหวนนะครับก้านแหวนหนาๆเนี่ยช่วยคุณได้แน่นอนในเรื่องของความแข็งแรงของตัวเรือนครับอีกครั้งหนึ่งครับเป็นพลอยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Black Spinel ครับหรือว่านิลน้ำหนักอยู่ที่4กะรัตถ้วน1เม็ดครับ
ค่ะ ค่ะ
เจียรูปทรงครูเชียนหลังเต่าล้อมรอบด้วยเซียมอนน้ำหนักเม็ดละ 0.5 สตางค์อีก 40 เม็ดครับ
ค่ะ
ตัวเรือน sterling silver ชุบทองคำแท้ 14K
นี่นะคะ แต่คุณผู้ชมเปลี่ยนได้นะคะสำหรับสีสันของตัวเรือนค่ะ เป็นสี Golden Look หรือ Platinum Look ก็ได้นะคะ
ใช่ครับไม่เสียเงินเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ 4,500 บาทผ่อนชำระได้ 3 เดือน 0% เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูกันครับว่า 4,500 เนี่ยได้ชิ้นเดียวหรือเปล่า
แน่นอนค่ะ 4,500 บาท คุณผู้ชมไม่ได้ชิ้นเดียวแน่นอนค่ะ เรายังมีสินค้าสมนาคุณในคอลเลกชันนี้ไปให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สั่งจองแหวนวงแรกแล้วก็วงนี้เข้ามาวงไหนก็ได้
โอ้โห
คุณผู้ชมได้รับของสมนาคุณเป็นต่างหูพลอยธรรมชาติคู่นี้ไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ
นี่
พี่ๆนะครับช่างฝังช่างแต่งของเราเนี่ยถ้ารับชมเทปนี้อยู่ผมว่าเขาต้องเตรียมตัวเลย ต้องเตรียมตัวฝังจำนวนเยอะเลยครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับผมเรียกเป็นชุดไปเลยเพราะว่าคุณได้ทั้งสินค้าหลักที่นิ้วกลางและต่างหูอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องเตรียมตัวเลยต้องเตรียมพลอยไว้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุ้มมากสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะคุณผู้ชม แหวนวงเดียว 4,500 บาทเราว่าคุ้มแล้วนะคะ แต่เรายังมีสินค้าสมนาคุณไปให้อีกค่ะคุณผู้ชมสำหรับคอลเลกชันนี้รอช้าไม่ได้เลยจริงๆค่ะคุ้มมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผู้ชมครับต้องรีบที่จะสั่งจองกันแล้วครับ 021054093 อีกหนึ่งวงครับเมื่อสักครู่
ค่ะ
ในช่วงแรกนะครับเราได้รับชมหยกเราได้รับชมนิลธรรมชาติต่อไปครับเรามาชมอีกหนึ่งชนิดของพลอย
ค่ะ ค่ะ
ที่น่าประทับ่ใจมากสำหรับชิ้นนี้ครับ
นี ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมน่าประทับใจมากสำหรับชิ้นนี้นะคะเอาใจคุณสุภาพสตรีกันแบบเต็มๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับวงนี้นะคะนี่ค่ะเป็นพลอยธรรมชาตินะคะหลายๆคนชื่นชอบเป็นพิเศษสำหรับพลอยธรรมชาตินี้นะคะ
เป็นชื่อของดาราดังท่านหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะครับมีความสามารถสูงมากสำหรับท่านนี้ซึ่ง
ต้องเลย
ผมก็ชื่นชอบนะครับเป็นพิเศษเลยก็คือ
ใช่ค่ะ
พลอยชนิดนี้มีชื่อว่าโอปอครับ
ค่ะนี่นะคะ
เห็นไหมคุณโอปอก็เก่งพลอยที่เป็นโอปอก็สวยนะครับ
ค่ะ
Natural โอปอครับนำเข้าจากออสเตรเลียน้ำหนัก4กะรัตถ้วนนะครับออสเตรเลียก็เป็นประเทศที่มีโอปอหลากหลายสีสัน
ใช่ค่ะ
ทั้งโอปอสีนี้ครับที่เราเรียกว่า Milky โอปอ
ค่ะ
นะหรือว่าจะเป็น Fire โอปอสีส้มๆแดงๆนะครับ
ค่ะ
Black โอปอ Mystic โอปอนะครับสีเขียวๆสีออกทึมๆน้ำเงินครับ
ค่ะก็มี
วันนี้ครับเป็น Milky โอปอครับ
ค่ะเป็น Milky Opal นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเห็น Pay off Color ได้ชัดเจนเลยนะคะแค่เราขยับเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะเขาก็จะมีปรากฏการณ์เล่นสีขึ้นมาเลยค่ะนี่ คุณผู้ชมสำหรับวงนี้นะคะไม่ได้มีแค่โอปออย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมเรายังมีเซียมอนด้วยค่ะด้านข้างนี่เลยค่ะขนาด3สตางค์นะคะ จำนวน8เม็ดค่ะ2ข้างข้างละ4เม็ดนะคะ
โอ้โห
โอปอเนี่ยเจียระไนรูปทรง หลังเบี้ยนะคะนี่ค่ะหลังเบี้ย1เม็ด
ครับ เป็นทรง overcut หลังเบี้ยครับ
ค่ะน้ำหนัก4กะรัตเลยทีเดียวนะคะสำหรับโอปอค่ะคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่ครับคุณปูเป้พูดถึงปรากฏการณ์ของ พลอยชนิดนี้ที่เราเรียกว่า Play of Color หรือว่าปรากฏการณ์เล่นสีนะครับเดี๋ยวกล้องจับมาใกล้ๆเลยครับแล้วเราไปดูปรากฏการณ์ของพลอยเม็ดนี้ด้วยกันนะครับปรากฏการณ์ชนิดนี้เนี่ยเกิดจากการตกผลึกของตัวเนื้อโอปอ
ค่ะ ค่ะ
โดยในธรรมชาติครับโอปอเนี่ยเป็นแร่ตระกูลซิลิก้าหรือว่าซิลิเกตนะครับจะเกิดการตกผลึกตามแหล่งแร่น้ำร้อนใต้พื้นโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งการตกผลึกแบบนี้เนี่ยจะตกผลึกเป็นชั้นๆ
ค่ะ
ทับกันไปเรื่อยๆ
นี่นะคะคุณผู้ชม
นะครับแล้วแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นว่าแร่ธาตุหรือว่าน้ำร้อนที่ตกผลึกเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ตกซ้อนกันเรื่อยๆครับด้วยลักษณะของการซ้อนกันเป็นชั้นๆโดยมีความหนาประมาณใกล้เคียงกันแต่ไม่เท่านะครับเมื่อแสงตกกระทบผ่านชั้นของซิลิก้าซิลิเกตเหล่านั้นครับจะมีบางชั้นเกิดการสะท้อนแสง
ค่ะ นี่ไงคะคุณผู้ชม
นะฮะ บางชั้นเกิดการดูดกลืนแสงบางช่วงนะครับและสะท้อนกลับมาครับจะเห็นเหลือบสีสันของเนื้อโอปอที่ไม่เหมือนกันในแต่ละมุมมองนะครับเห็นไหมเราพลิกซ้ายพลิกขวาบางมุมก็เกิดเหลือบขึ้นมาครับ
ค่ะ นี่ ค่ะ
บางมุมเหลือบเหล่านั้นหายไป
ใช่ค่ะ
นะครับหรือเหลือบเหล่านั้นยังอยู่ที่เดิมแต่เปลี่ยนสีนะครับนี่คือ
ค่ะ
ลักษณะ ของโอปอธรรมชาติซึ่งปัจจุบันครับการ created หรือสังเคราะห์ เหลือบเหล่านี้ครับยังไม่ เห็นสีนะครับหรือว่ามีลักษณะที่เหมือนกับธรรมชาติ
ค่ะ
100% เพราะฉะนั้นความเป็นธรรมชาติยังมีอยู่แต่ครับคุณผู้ชมครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าลักษณะของเหลือบสีสันเหล่านี้เนี่ยจะไม่เต็มทั่วทั้งเม็ดนะ
ค่ะ เขาจะมีเป็นบางจุดนะคะ แล้วก็บางช่วงของเม็ดค่ะ จะไม่ทั่วเม็ดเลย
เราบังคับไม่ได้นะครับเขาตกผลึกของเขาเองเราไปยืนข้างๆแล้วบอกว่าตกเนี่ยให้เท่ากันทั้งเม็ดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้
เพราะว่าพลอยชนิดนี้นะคะ เกิดจากธรรมชาติค่ะ รังสรรค์ขึ้นมาจากธรรมชาตินะคะ เราไม่สามารถไป จี้หรือว่าบอกเขาได้ว่าต้องเต็มเม็ดต้องทั้งเม็ดนะคะเพราะว่าใช่ค่ะ
ใช่ ควบคุมไม่ได้
ไม่สามารถควบคุมได้ เขาเกิดจากธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับความแข็งครับของโอปอจากออสเตรเลียเนี่ยจัดว่าดีครับมีความแข็งตั้งแต่ระดับ
ค่ะ
5.5 ถึง 6.5 ตาม Mohs scale
ค่ะ ค่ะ
นะครับลักษณะของเม็ดนี้เนี่ยสีสวยคุณผู้ชมครับจะไม่ milky หรือว่าน้ำนม 100% จะ
ใช่ค่ะออกส้มๆนิดนึงค่ะ
อมส้มหรือว่าอมน้ำตาลเบาๆ
ค่ะ
ผมชอบมากเลยสำหรับโอปอที่เนื้อแบบนี้นะครับต้องรีบแล้วครับคุณผู้ชมครับผมยังไม่เคยเห็น โอปอเนื้อสวยขนาดนี้เลยนะนี่คือครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
7,900 บาทครับราคาปกติและราคาพิเศษ ลดลงมาเหลือเพียง 6,900 บาทครับ 32047 สั่งจองได้ตอนนี้เฉพาะในคอลเลกชันที่14เท่านั้นเพราะพลอยโอปอจากออสเตรเลีย
ค่ะ เรามีจำนวนจำกัดแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมถูกใจแล้วรีบสั่งจองเข้ามาเลยค่ะพลอยธรรมชาติที่เป็นโอปอเนี่ยเราหามาให้คุณผู้ชมได้นะคะ แต่ราคาโปรโมชั่นแบบนี้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาทบทวนสินค้าทั้ง3ชิ้นไปด้วยกันในช่วงนี้เลยครับเริ่มต้นที่ชิ้นแรกที่นิ้วชี้นะครับ
นี่ ค่ะ ค่ะ
รหัส 1332 ครับพลอยธรรมชาติเป็นหยกจากประเทศพม่าครับ
ค่ะ
น้ำหนัก 7 กะรัตทั่วรูปทรง overcut เจียหลังเต่านะครับ
ค่ะ
ล้อมรอบด้านข้างด้วยเซียมอนอีกเม็ดละ 1 สตางค์10 เม็ดน้ำหนักรวม 7.1 กะรัตครับ
นี่
พลอยธรรมชาตินะฮะตัวเรือนแน่นหนาชุบทองคำแท้ด้วยราคาปกติ
ค่ะ
5,900 ครับลดเหลือ 4,500 บาทสำหรับแหวนที่นิ้วชี้ครับ
นี่ค่ะ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวงนี้ค่ะ ต่อมาเลยเป็นวงนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเป็น black spinel นะคะหรือว่านิลนั่นเองนะคะเป็นนิลที่มี คุณสมบัติดีที่สุดเหมือนกันนะคะที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมนะคะราคาปกติ 5,900 บาทนะคะคอลเลกชันนี้ 4,500 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
เลือกได้นะราคาเท่ากันนะครับก็นิลน้ำหนัก
ค่ะ
4 กะรัตครับหรือว่าเราเรียกว่า Black Spinel นะฮะล้อมรอบด้วยเซียมอนเม็ดละ
ค่ะ
0.5 สตางค์40 เม็ดครับ 4,500 บาทนะครับชี้กับกลางราคาเท่ากันเลือกได้ตาม
ค่ะ
สบายเลยนะเลือกได้ตามรสนิยมของท่านครับอยากได้เป็นหยกหรือว่าอยากได้เป็นนิลนะครับส่วนอีกหนึ่งวงครับ
ค่ะ
รหัส 32047 ครับ
นี่ค่ะ
Milky Opal ขนาด 4 กะรัต 1 เม็ดครับด้านข้างประดับด้วยเซียมอน 3 สตางค์ 8 เม็ดน้ำหนักรวม 4.24 กะรัตปกติ 7,900 บาทราคาโปรโมชั่นนะครับพิเศษสุดเลยเหลือเพียง 6,900 บาทครับ
ค่ะ
ผมต้องเรียนเชิญครับว่าทั้ง 3 วงเนี่ยพลอยเป็นพลอยคัดพิเศษนะเราดูได้คุณผู้ชมที่ติดตามเราบ่อยๆเห็นอยู่แล้วแน่นอนนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เทปนี้เนี่ยตั้งใจจริงๆที่จะเลือกแบบให้สวยที่สุดครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะคอลเลกชันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกสินค้าชิ้นไหนก็ตามนะคะเป็นแหวนวงใดก็ได้ทุกนิ้วเลยคุณผู้ชมจะได้รับสินค้าในคอลเลกชันไปด้วยนะคะก็คือสินค้าสมนาคุณที่เป็นต่างหูพลอยธรรมชาติคู่นี้ค่ะ
ใช่ครับ
คุ้มมากค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะคุณผู้ชมเลือกชิ้นไหนเข้ามาก็ได้นะคะแหวนวงใดก็ได้จะได้รับสินค้าสมนาคุณเป็นต่างหูไปเลยค่ะ
ใช่ครับประดับ Natural Amethyst ครับเม็ดละ 1.25 กะรัต
ค่ะ
ข้างละ 1 เม็ดนะครับและเซียมอนเม็ดละ 2 สตางค์น้ำหนักรวมกันทั้งหมด 3.22 กะรัตครับ 4,200 บาทรับไปฟรีเลยเฉพาะในวันเวลาที่คุณผู้ชมกำลังรับชมเทปของเราอยู่นะครับคอลเลกชันที่
ค่ะ
14 ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าสวยๆทั้ง 3 ชิ้นและของสมนาคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสินค้าทุกชิ้นมีจำนวนจำกัดนะคะคุณผู้ชมถูกใจแล้วรีบเลยค่ะสั่งจองเข้ามาเลยค่ะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณปูเป้
ค่ะ
นะครับต้องฝากคุณผู้ชมไว้ครับสำหรับสินค้าของเราแต่ว่าถ้ายังไม่จุใจครับรายการต่อไปก็ยังมีสินค้าสวยๆนำมาฝากกัน
ค่ะ
นะครับ อย่าลืมนะครับว่ากลับแอนพลอย1แล้วก็ยังมี2ด้วยอาจจะมีสินค้าที่โดนใจอยู่แน่นอนวันนี้คุณปูเป้และผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ